สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของรายการครูที่ปรึกษาอีกครั้งหนึ่งครับและนี่คือห้องที่ปรึกษาในยุค New Normal เรื่องของมือถือเนี่ยยังเป็นเรื่องที่คาอกคาใจของคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นการดูโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับทำให้หลาย ๆ ครอบครัวเนี่ยนะครับหาทางออกให้กับเรื่องนี้ไม่ได้กลับไปนอนกลุ้มอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียววันนี้มาช่วยกันคลี่คลายปัญหานี้ไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าผมมีคุณแม่ขอปรึกษาท่านหนึ่งเจอปัญหาเรื่องนี้เช่นเดียวกันต้องขอต้อนรับนะฮะคุณแม่ปัดนะครับคุณกฤชพันธ์กิจบุญชูสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ นะฮะและแน่นอนนะฮะวันนี้แม่ปัดจะได้ปรึกษานะครับกับกระบวนกรและนักเยียวยาความสัมพันธ์นะครับต้อนรับฮะครูที่ปรึกษาของเราครูนาอังคณามาศรังสรรค์สวัสดีครับคุณนา
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
นะ
ะ
ะสวัสดีแม่ปัดค่ะ
ฮะวันนี้ยังเป็น ยังเป็นประเด็นฮิตฮะเรื่องของมือถือคุณแม่ครับมีเวลา ยี่สิบ นาทีในการคุยกันนะครับ
ค่ะ
พร้อมไหมครับแม่
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มปรึกษาครับเชิญครับ
ค่ะ ก็เรื่องแรกนะคะก็คือลูกปัดอะคือติดติดเกมหนักมากติดมือถือหนักมากนะคะแล้วก็เวลาทานข้าวเขายังจะต้องดูมือถือหรือแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำก็ยังต้องเอาเข้าไปด้วยนะคะ
ลูกอายุเท่าไหร่ครับ
อ่าปันปันสิบขวบค่ะ
สิบขวบนะฮะ
ใช
อืม ค่ะ
่
เป็นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ช่วงที่เริ่มเรียนออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าเราต้องซื้อมือถือให้เขาเพื่อที่จะเรียนออนไลน์
ใช่ค่ะ ใช
หลัง่จากเข้าสู่โลกนั้นเขาก็ไม่กลับออกมาอีกเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ คุณประจวบกับที่เราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูด้วย
<laughs> อ่า
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
รูปแบบนี้กังวลเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็อ่าอยากจะมีวิธีไงให้เขาแบบเล่นน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
นะฮะปล่อยวางได้บ้างครับครูนาครับทำ
ใช่
ค่ะ
อย่างไรดีครับขอคำปรึกษาหน่อยครับ
แล้วเวลาที่เขาเล่นเยอะๆคุณแม่ทำยังไงอะคะแม่ปัด
ก็คือปัดก็จะบอกเขาว่าเออปันปันแม่ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะคือเราพูดกับเขาแต่พอถึงเวลาเขาก็ไม่ยอมเลิก
อืม
ใช่ก็คืออาจจะมีดุแต่ว่าเราจะไม่ได้ไม่ได้ตีเขาแต่เขาก็
อืม อืม
เหมือนเราแบบไม่ได้เอาจริงเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
ค่ะ
แบบไม่เชื่อ
อืม
อืมแล้วก็กลายเป็นแบบติดหนักขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับ
แล้วแม่ปัดใช้กระบวนการแบบลงโทษอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอ่อยังนะคะแค่บอกว่าเออมีเวลาจำกัดเท่านี้แต่แค่แค่พูดเฉยๆว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเล่นเกินนะแม่จะ ยึดมือถือนะ
แล้วเคยยึดจริงยังฮะ
ยังค่ะ
อ๋อ ยังไม่เคยยึด
อ๋อยังไม่เคยยิ่ง
ใช
แต่
จริง
่
แต่พูดเฉยๆว่าอ่ะให้เวลาเท่านี้อ้าว
โอเค
ถ้าเกิดไม่ได้เท่านี้จะยึดนะ
แล้ว
อ่
ใช่ค่ะ
ก็บ่นแบบบ่นไหมคะบ่นนู่นบ่นนี่ว่าทำไมอย่างนี้ไม่รักษาคำพูดกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า
บ่นค่ะ แล้วคือปัดก็จะแบบว่า เฮ้ย ถ้าเป็นอีกจะให้แม่ทำยังไง เขาก็ตอบ "ไม่รู้ครับ
อืมโอเค
" อืม
คืออย่างที่ลูกตอบมาเนี่ยถูกเลยนะคะ คือเด็กเนี่ยโดยส่วนใหญ่เวลาที่
ค่ะ
ที่เราเห็นเขาเอ่อทำสิ่งที่ผิดเนี่ยและการที่เราพูดว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำไมลูกแบบไม่รักษาคำพูดทำไมถึงอย่างนี้เดี๋ยวแม่จะยึดโทรศัพท์หรืออะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ
มันคือมันมันเป็นการขู่แล้วพอ
อ
พือเราไม่ได้เอาจริง
ม ค่ะ
เขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่มันจะไม่เกิดอะไรขึ้น
พูด พูดไปเท่านั้นพูดไป
อ่าแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้วิธีเอาจริงผ่านการลงโทษนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอยากให้เห็นอยากให้แม่ปัดเห็นภาพว่าเวลาที่เด็กไม่มีวิธีการที่ถูกต้องเนี่ย
อืม
การลงโทษเนี่ยคือการตอกย้ำว่าเขากำลังทำผิด แต่มันไม่มีวิธีที่ทำถูกให้กับเขาอะค่ะ
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้เขาอะไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็พอถามว่าเราจะเอาวิธียังไงเขาก็ตอบไม่ได้ เพราะว่าเขาเองก็ไม่รู้
ค่ะ
วันนี้จริงๆอะอยากจะชวนทุกๆคนเลยนะคะว่า
ค่ะ
ยุคนี้เป็นยุคของเด็กที่จะต้องอยู่กับมือถือแหละเราต้องทำใจแหละ
อือฮึ
อ่า แต่วิธีการที่เราพุ่งโทษ ไปที่มือถือเราจะใช้เวลาชีวิตเยอะมากเลยอยู่กับการที่บอกว่ามือถือไม่ดียังไงแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรา
ค่ะ
สร้างสัมพันธภาพที่ไม่ดีกับลูก
อือฮึ
เพราะนั้นให้เราตัดมือถือออกจากชีวิตนะคะแล้วก็มองหาว่าเราทำยังไงถึงถูก
อ
เช่นื
ม
ลูกอ่ะลูกมาช่วยช่วยแม่ล้างจานหน่อยถ้าเกิดเขาบอกว่าเดี๋ยวเราควรจะให้วิธีการที่ถูกต้องว่าคำว่าเดี๋ยวของลูกนานเท่าไหร่ไหนบอกแม่สิ
ค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดเขาบอกเวลามาแล้วพอยังไม่ถึงพอถึงเวลาแล้วแล้วเขาไม่หยุด
ค่ะ
เราก็จะเริ่มว่าอ่ะถ้าลูกถ้าลูกสัญญากับแม่แล้วไม่หยุดแม่ก็จะเริ่มโกรธนะ
ค่ะ
คือ คือในกระบวนการเหล่านี้มันทำให้เขาเริ่มเรียนรู้ในการทำสิ่งที่ถูก
อืม
แล้วเวลาที่เรา ให้เวลากับเขาและเขารับปากไว้ว่าอย่างนี้คุณแม่ก็ใช้เวลาในการที่จะต้องผูกสัมพันธ์กับเขาอะค่ะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็ไปคิดซิว่าพอเขาเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะชวนเขาทำอะไรที่ถูกเช่นช่วยแม่ทำกับข้าวหน่อยช่วยแม่ล้างจานแล้วเวลาที่เราให้สิ่งที่ถูกเนี่ยมันจะทำให้เขามีทางเลือกกับชีวิตมากกว่าการบอกว่าเขาทำผิดทำผิดแต่ไม่รู้ว่าทำถูกยังไงอะค่ะ
ได้ค่ะ อือฮึ อืม อืมค่ะ
อืม คุณอาผมเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมฮะขออนุญาตแม่ปัดนะครับเพราะว่าได้ยินแม่ปัดพูดมาคำหนึ่งว่าไม่มีเวลา
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะใช่
ไม่มีเวลาฮะแล้วก็หลายคนก็ส่วนใหญ่ก็จะพูดคำนี้ว่าสุดท้ายต้องปล่อยให้เขาเล่นเพราะเราไม่มีเวลาที่จะไปค่อยๆละเมียดค่อยๆบอกเขาว่าจะต้องอ่ย่างนี้อธิบายเขา
ใช ใช่ค่ะ
เป็นอย่างนี้ฮะคุณอา
ก็พอเป็นอย่างเงี้ยแบบก็ต้องหลับตาเลยอะว่า ถ้าเอาจริงๆนะคะ
<laughs>
ในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่เนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องบริหารเวลาเป็น และถ้าเราบริหารเวลาเป็นลูกจะเรียนรู้วิธีการบริหารเวลาจากเรา
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกไม่มีเวลา แสดงว่าเราอาจจะยังบริหารเวลาไม่เป็น
อืม
พอเราบริหารเวลาไม่เป็น ลูกก็จะบริหารเวลาไม่เป็นค่ะ
อืม
อันนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่บริหารเวลา
ได้ค่ะ
การบริหารเวลาเป็นก็คือไม่เอาจิตไปอยู่กับความเป็นลบกับเรื่องของเครื่องมือสื่อสาร
อืม
แล้วก็เอาจิตไปอยู่กับการคิดบวกว่าเราจะทำยังไงที่ทำให้เขาได้ทำกิจกรรมอื่นที่ดี
อืม
ถ้าเราบริหารตรงเนี้ย
อือฮึ
โดยที่
ค่ะ
ใช้เวลาในช่วงที่เราหงุดหงิดเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นการบริหารเวลาเพื่อคิดสิ่งที่ถูก และสร้างกระบวนการที่สานสัมพันธ์ได้ดี เพียงเท่านี้เราก็ใช้เวลาส่วนที่เรามีความรู้สึกลบอะมาทำให้เป็นบวกได้เลยค่ะ
อืมอืมอืมนะฮะหากิจกรรมอื่นหากระบวนการอื่นคุณอาครับอย่างนี้คุณอายืนยันได้เลยใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเด็กเขาไม่ได้มีแค่เรื่องมือถืออย่างเดียวที่เขาสนใจจริงๆยังมีอย่างอื่นอีกมากมายที่เขาก็น่าจะสนใจแค่ต้องหาให้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่
เจอ
คือเพียงแต่ว่าเขาไม่เคยมีประสบการณ์อย่างลึกซึ้งกับอย่างอื่นไงคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเด็กมีประสบการณ์อย่างลึกซึ้งกับอย่างอื่นที่ทำให้เขารู้สึกสนใจได้ได้มากกว่าเครื่องมากกว่ามือถือมากกว่าเกม
อือฮึ
โดยส่วนใหญ่เด็กชอบชีวิตจริง เด็กชอบการปฏิสัมพันธ์จริงแต่ว่า
ชอบสัมผัสจริงทุกอย่าง
ใช
อือฮึ
จริงหม่ด
action จริงๆ การสร้างการกระทำจริงๆ
อืม
ค่ะ
แต่พอเขาไม่ได้มีประสบการณ์ที่มากพอ
อืม
อืม
ไม่ได้รู้สึกลึกซึ้งกับมันเนี่ย เขาก็จะคิดว่าเกมหรือมือถือเนี่ยให้ชีวิตที่สนุกมากกว่าสิ่งอื่น
โจทย์นี้ต้องต้องกลับไปที่คุณแม่ต้องดีไซน์เลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
<chuckles>
อืม
ค่ะ
ลองแบบตั้งตัวเองว่าถ้าฉันจะหงุดหงิดเขาในช่วงที่เขาเล่นเกม ฉันจะเอาเวลาตรงเนี้ยไปคิดซิว่าพอจบจากนี้แล้วเราจะชวนเขาทำอะไร แรกๆอาจจะยากนะคะแต่พอเขาทำมันได้จริงๆ
อืม
แล้วเรามีความสัมพันธ์ที่ดี มันจะหายได้เยอะมากขึ้นเลยค่ะ
อ่าลองดูฮะนะครับ
ได้ค่ะ ได้
เอาละคุณแม่ครับคำถามแรกเคลียร์เนาะ
เคลียร์ค่ะ
เอาละครับเพราะว่าใช้เวลาไปประมาณหนึ่งเลยนะฮะคุณแม่ครับ
ค่ะ
มีคำถามอื่นพร้อมแล้วเชิญปรึกษาต่อครับ
ก็ก็ต่อเนื่องจากคำถามแรกเนาะก็คือเวลาที่เขาเล่นเกมอะค่ะก็คือเขาก็จะใส่อารมณ์เต็มที่
ครับ อืม อืม
เวลาแพ้ก็จะเครียด
ครับ
นะคะอ่าตรงเนี้ยเรากลัวว่าจะมีผลเสียในอนาคตก็คือจะแก้ยังไงได้บ้างอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อือฮึ
ก็เด็กสิบขวบเนี่ยก็จะเป็นช่วงวัยที่ที่เขาเหมาะมากเลยกับการที่จะเรียนรู้อารมณ์
อือฮึ
อืม
คือในความจริงเวลาที่เล่นเกมแพ้เนี่ยและเครียดเนี่ยมันก็มีด้านบวก เพราะว่าด้านหนึ่งก็คือว่ามันทำให้เด็กเกิด เกิดความรู้สึกที่อยากที่จะเอาชนะ และความรู้สึกอยากที่จะเอาชนะเนี่ยมันเอามาเป็นเชิงบวกในการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นได้
อือฮึ อือฮึ
เพียงแต่ว่า
ค่ะ
เด็กที่ไม่เข้าใจอารมณ์ของตัวเองอ่ะก็จะจัดการยากนั้นก็ชวนคุณแม่เนี่ยลองคุยกับเขาเรื่องอารมณ์ลองฝึก
อืม
โดยคุณแม่ก็ต้องจัดการอารมณ์ตัวเองได้ก่อนเนาะ
ค่ะ
โดยการที่บอกว่าเฮ้ยเวลาที่ลูกเครียดอะเป็นยังไง
อืม
แม่นะเวลาแม่ทำงานเครียดนะ ข้างในของแม่นะ มันจะเหมือนมันมันเหมือนรู้สึกแย่เลย มันเหมือน
อืม
ความเครียดมันขึ้นมาเป็นก้อนที่สมองอะไรเงี้ย พอเวลาที่เราฝึกที่จะดูอารมณ์ข้างใน แล้วก็ช่วยลูกให้ดูอารมณ์ข้างใน
ค่ะ
ลูกก็จะเกิด อี คิว เกิดความฉลาดทางอารมณ์ และเด็กที่ฉลาดทางอารมณ์ พอตอนหลังเนี่ยเขาก็จะใช้ความเครียดมาเป็นการขับเคลื่อนเพื่อให้ตัวเองทำสิ่งที่สามารถเอาชนะและพัฒนาตัวเองไปได้
อือฮึ
ความเครียดมันก็มีประโยชน์ แต่เราต้องใช้มันให้ถูกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมจริงๆไม่ควรทิ้งหรือไม่ควรมองข้ามนะฮะ
อืม
ใช่
อือฮึ
คือเก็บเอามาเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นโจทย์ในการที่จะให้ลูกได้เข้าใจอารมณ์นั้น
ใช่ ใช่
อืม
เครียดแพ้ใช่ไหมคุณอา
คือ ใช่
ก็ต้องบอกเขา
บางทีพ่อแม่
อืม
อืมๆ
มักจะชอบพูดว่า แค่เล่นเกมเองทำไมต้องเครียด
เออทำไมต้องจริงจัง
คือ อ่าคือจริงๆเวลาที่เด็กเล่นเกม
เออ
หรือเด็กเล่นอะไรก็ตาม
เออ
ความจริงแล้วสภาวะของเขาเหมือนผู้ใหญ่ที่นั่งทำงานนะคะ
อือฮึ
อืม
อือฮึ
การพ่ายแพ้ของเด็กในการเล่นเกม เหมือนกับผู้ใหญ่ที่ทำงานแล้วล้มเหลว
ค่ะ
คิดงานไม่ออก
อ่าแล้วเราจะบอกว่าก็แค่เล่นเกม มันก็เหมือนผู้ใหญ่เรากำลังบอกกับผู้ใหญ่ว่า
อา
ก็แค่ทำงานไม่สำเร็จไม่เห็นจะมีอะไร ซึ่งมันมันเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
แต่ว่าเราไปมองว่าการเล่นเกมมันไร้สาระ
อืม
แต่เด็กหลายคนก็พัฒนาตัวเองได้จากการเล่นเกมนะคะ ไม่ได้เป็นโทษทั้งหมดหรอกค่ะ
อืมค่ะ
อืม นะคุณแม่เหมือนที่คุณนาบอกฮะคือเราต้องสอนให้เขารู้จักอารมณ์นั้นๆ
ใช
อืม
วันที่เขาพ่ายแพ้ก็ต้องลองคุยกันซิว่าพ่ายแพ้แล้วเขารู้สึกยังไงถูกต้องไหมคุณนา
่ ใช
อือฮึ
นะ
่
ค่ะ
เขาจะได้มีประสบการณ์อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วคุณแม่อ๋อนี่คือพ่ายแพ้
อืม
ถูกไหมฮะคุณนาโอ้
ใช่ใช่ค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้สร้างความเป็นปฏิปักษ์กับเกม
อือฮึ
เหมือนกับยอมรับเขา บางทีเราก็สานสานสัมพันธ์กับลูกได้นะว่า โอ้เนี่ยวันนี้นะแม่นะทำโปรเจกต์เนี้ยแล้วแม่ไม่โอเคเลย แม่นะรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้เลย คงเหมือนกับตอนที่ลูกเล่นเกมแพ้มั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออค่ะ มันทำให้เขาพัฒนาเรื่องของอารมณ์นะคะ
อืม
อือฮึ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็
ได้ค่ะ
ผูกสัมพันธ์ด้วยนะฮะเพราะว่าเอาชีวิตเราไปอยู่กับชีวิตเขาแล้วก็
ใช่
อือฮึ
ใช่
เปรียบเทียบให้มันว่าจริงๆมันก็เหมือนกันแหละลูกเล่นเกมก็เหมือนแม่ทำงาน
ค่ะ
นะครับโอ้โหอันนี้ก็เติมความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัว
อืม
ได้
นะคุณแม่เคยลองทำอะไรแบบนี้เคยคิดแบบนี้ยังฮะ
ก็ยังค่ะเขาว่าปกติจะไม่เล่นเกมอยู่แล้วไง
เออ อ่าอ่าอ่า
อืมเดี๋ยวได้
ลองดู ลองดูนะฮะใช้ภาวะตรงนี้ในการสานสัมพันธ์กับลูกนะฮะคุณแม่ครับผ่านไปครึ่งทางครับตอนนี้แปดนาทีกว่าๆครับคุณแม่ยังมีคำถามอีกนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วปรึกษาคำถามต่อไปได้เลยครับ
ก็เรื่องต่อไปก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพ่อกับลูกอะค่ะก็คืออยากให้เขามีความแบบใกล้ชิดกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง
อืม อืมทำไม เดี๋ยวนะฮะปัจจุบันนี้เขาไม่ใกล้ชิดกันยังไงฮะต้องอธิบายให้ฟังหน่อย
คือเหมือนกับว่าความสนิทอะเขาจะสนิทกับแม่มากกว่าอะไรๆก็แม่แต่แบบอย่างบางทีแบบเราให้แบบไปถามคุณพ่ออย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไม่อยากไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืม
เราก็รู้สึกว่ามันมันแบบ มันมีความห่างมันมีแกลบอยู่ระหว่างเขาอะค่ะ
อ่า
ใช่
มันอารมณ์ประมาณนี้อะคุณอายังไงดีฮะ
อย่างนี้ต้อง
ก็เลย
ต้องแอบถามคุณแม่ก่อนค่ะ แล้วคุณแม่มีความสนิทกับคุณพ่อไหมคะ
ก็มีนะคะ
<laughs>
ก็เลยไม่รู้ว่าคือแต่ตอนเด็กๆคือเขาก็สนิทแต่พอเหมือนเริ่มช่วงวัยเนี้ยเขาเริ่มแบบว่าไม่ค่อยอยากเข้าหาอะไรเงี้ยค่ะเหมือนอาจจะ
อ่า
อืม
แบบเหมือนเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบ
อืม
ลูกลูกเป็นลูกสาวหรือลูกชายคะลูกชาย
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายไม่น่าเขินพ่อนะฮะอันนี้
ก็แบบไม่อยากเข้าหาก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
คุณพ่อดุไหมคะ
จริงๆแล้ว ไม่ดุนะแม่เนี่ยดุกว่าอีก
อืม
ใช
อืม
่
หรือและคุณพ่อเป็นคนที่เหมือนกับ กล้าแสดงความรู้สึกไหมคะแบบหรือว่าเป็นคนเฉยๆเงียบๆอ๋อโอเคค่ะ
อืม เงียบ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เด็กเล็กๆเกิดมาใหม่ๆเนี่ย
เออ
อือหือ
ความจริงเขาต้องการที่จะเข้าใจอารมณ์ของตัวเองเนาะ
อืม
ยิ่งโตขึ้นน่ะเขายิ่งมีความต้องการที่จะเข้าใจเรื่องของอารมณ์ แต่พอเวลาที่คุณพ่อบางท่านจริงๆก็เป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่เนาะบางท่านที่แบบว่า
อืม
เอ่อเป็นเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าไปแสดงออกทางอารมณ์หรือความรู้สึก
อืม
หรือไม่เข้าใจและพยายามจะใช้เหตุผลพยายามที่จะใช้การบอกอะไรที่มันแบบ ไม่ได้สานสัมพันธ์น่ะ
ค่ะ
เด็กก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ไม่ได้รับความเข้าใจ แต่ถามว่าคุณพ่ออาจจะมีวิธีคิดหรือใช้ชีวิตที่ดีไหมดีแต่ความเข้าใจในความรู้สึกน่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของการถักทอความสัมพันธ์
อืม ค่ะ
เวลาที่เราเราเรามีเพื่อนเนี่ยแล้วเราสนิทกับใครก็เพราะว่าเขาเข้าใจความรู้สึกของเราถูกไหมคะ
อืมใช่
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกให้คุณพ่อแบบว่า เช่นเล่นกับลูกอะค่ะ
อืม
ค่ะ
เอ่อลองเล่นเกมกับลูกเลยหรือไม่ก็
อืม
อือหือ
หาบอร์ดเกมมาเล่น
อืม
หรือก็หรือไม่ก็ชวนลูกทำอะไรที่สนุกสนุกถ้าเกิดเวลาที่ทำแบบนี้แล้วมีความรู้สึกในเชิงบวกกันได้มากขึ้นความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นเองค่ะ
อือหือ
อืม
ได้ค่ะ
คุณพ่อคุณพ่อต้องมาละลายพฤติกรรมก่อนนะ
ลอง ลอง
<laughs> อย่างแรกเลยนะ
และและถ้าให้ดีนะคะชวนคุณแม่แม่ปัดเนี่ยแหละ
อืม
อ่าฮะ
แม่ปัดลองไปหา บอร์ดเกมหรืออะไรอะที่เล่นทั้งพ่อแม่ลูก
อืม
แม่ปัดต้องเพิ่มเวลาค่ะ แล้วก็ลองเล่นบอร์ดเกมกันแบบพ่อแม่ลูก แล้วเราจะเห็นบางอย่างค่อยๆดีขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
หรือว่าจะเล่นทำกิจกรรมอะไรก็ได้ด้วยกัน ไปขี่จักรยานด้วยกันหรือ
อืม
อือหือ
อะไรเงี้ย ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเรามีความสุขร่วมกัน แล้วความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆดีขึ้น เขาก็จะอยากเข้าหามากขึ้นค่ะ
อืม
นี่คือเรื่องจริงในครอบครัวเราไหมฮะ
ใช่
ที่เราไม่ค่อยได้ทำร่วมกันแบบนี้แบบสามคนหรือ
ใช่เพราะว่า
ไม่มีได้เล่นอะไรด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะเพราะบางทีคือแฟนก็ต้องดูร้านส่วนมากลูกก็จะไปกับเราอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะเหตุผล
อืม อืม คุณพ่อก็จะไปโฟกัสเรื่องธุรกิจเรื่อง
งานใช่
ขายของเพราะว่าเปิดร้านขายของแล้วก็ขายออนไลน์ไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อค่อนข้างค่อนข้างจะมีเรื่องต้องทำเยอะในแต่ละวันโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นมาถูกทาง่เลยนะฮะเดี๋ยวลองกลับไปอาจจะต้องคุณอาฮะอาจจะต้องเปิดใจคุยกันอย่างจริงจังเลยไหมฮะระหว่างคุณ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช อืม
ใช่ใช่ค่ะ
พ่อด้วย อืม
แล้วจริงๆคุณพ่อถ้าเกิดคุณพ่อทำทำงานเกี่ยวกับเรื่องขายของอะไร
ได้ค่ะ
แล้วเราเอาไอ้เครื่องมือสื่อสารเนี่ยมาเป็นตัวเชื่อมที่แบบให้คุณพ่อแบบเหมือนขอความช่วยเหลือจากลูก เด็กเดี๋ยวนี้เก่งกว่าพวกเราอีกนะคะ
อืม
อืม
ในเรื่องเครื่องมือสื่อสาร
อืม
แล้วเวลาที่เราเข้าหาเขาด้วยเรื่องเดียวกัน แล้วก็แบบเออลูกช่วยพ่อหน่อยสิแล้วก็เลยเนาะแล้วก็เย่เย่เย่เออได้แล้วได้แล้วอะไรเงี้ยความรู้สึกเหล่านี้มันคือการสร้างความสัมพันธ์
อืม
วันนี้เราอาจจะต้องเอาโลกของโซเชียลหรือโลกของมือถือมาเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ของเราแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ได้
เป็นไงแม่ปัดชัดเจนนะ
ชัดเจนค่ะ
<laughs>
ก็ได้แบบเออไอเดีย
อืมอืม
ที่แบบจะลองแบบไปปรับตัวเองดู
ดีเลยครับ
ได้
ยังมีประเด็นอื่นที่สงสัยอีกไหมฮะ
มีค่ะ
อ่าถ้ามีอีกถามคุณอาได้เลยครับผม
อันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกมากเลยก็จะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมของของปันปันที่เขาพอโตขึ้นคือไม่กินผัก
ครับ
อื
อืม
ไม่กินเลยคือแบบ
มอืม
อยากว่า
เด็กๆกินป้อนอะไรก็กิน
ใช่ใช่แต่พอโตคือไม่กินแล้วเราจะแบบเออมีวิธีจูงใจไงให้เขาแบบทานได้มากขึ้น
อ่า เออ อันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณอาครับ
ค่ะ
เคลียร์เรื่องนี้ให้หน่อยครับ
คือเวลาที่เราอยากให้เด็ก ทำอะไรหรือกินอะไร
อืม
เราจะต้องเชื่อมสิ่งนั้นกับความรู้สึกที่เป็นบวก
อืม
อันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลยแล้วคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ เช่น
อืม
เราไปบังคับลูกว่ากินผัก หรือเราใช้การบ่นที่เป็นเชื่อม แล้วพอเวลาเป็นแบบนั้นน่ะ
อืม
เด็กเขายิ่งเกลียดผัก แล้วพอเวลาเกลียดนะคะ มันกลายเป็นความฝังใจอยู่ในจิตใต้สำนึกเลยจนถึงขั้นที่แบบว่าพอเห็นปุ๊บเขาต้องเขี่ยออกโดยที่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขากินมันได้
อือหือ
อืม
ดังนั้น
อืมใช่ใช่
มี มีอยู่ทีหนึ่งที่เราเห็นเนาะ คือ เห็นคนหนึ่งที่เขาเข็นรถเข็นขายกล้วยปิ้งอ่ะ
ครับ
อือฮึ
แล้วพอเขาจอดอยู่ตรงที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ย ปรากฏว่าเขาก็เอาข้าวเอาผักน้ำพริกอะไรออกมาตักใส่กะละมังเนาะแล้วลูกเขาตัวเล็กๆอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
สัก
อืม
สี่ห้าขวบคลานออกมาจากใต้โอ้โหแบบยังงงเลยว่าเขาอยู่ได้ไง
อืม
แล้วก็นั่งกินข้าวกินอะไรแล้วคุยเล่นกับแม่แบบว่าอย่างมีความสุขแล้วก็กินผักกินน้ำพริก
อืม อืม
อืมค่ะ
เวลาที่เราจะให้ลูกกินอะไรให้ให้ให้ดีเนี่ย เราต้องไม่ใช้คำพูดเลยนะคะ
อ
อย่าพูดืว่ากินลูกดีมีประโยชน์ไม่เอาให้หยุดให้ได้
ม อืม
นะคิดว่า step แรกนะ
ค่ะ
แค่หยุดคุณแม่ให้หยุดพูดได้ว่ากินผักลูกอ่ะอันเนี้ยคุณแม่ลองลองทดสอบตัวเองเลยอันเนี้ยยากที่สุดเลย
เออ
สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ
ค่ะ
กินผักให้อร่อยคือลูกเนี่ยเขาจะมีเซนส์ของการกลัวความขม
อืม
แต่ถ้าเกิดเขาเห็นความอร่อยจากพ่อแม่
อืมใช่ใช่
คือต้องต้องเล่ายาวว่าไอ้ต่อมความขมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นวิวัฒนาการของมนุษย์ที่รู้สึกรังเกียจเพราะว่าเพราะว่ากลัวว่ามันจะแบบไม่ดีต่อร่างกาย
อืม
อืม
อือหือ
แต่พอลูกเห็นเรากินอย่างมีความสุขเนี่ยมันทำให้เขากล้าที่จะลองมัน
อืม
เพราะว่าอันนี้คือพี่เปลี่ยนตัวเองจากการที่พูดกับลูกกินผักแล้วไม่พูดเลยขอให้เวลากินข้าวให้มีความสุขสนุก
อืม ค่ะ
กินโดยที่ไม่ต้องบังคับเขาเราก็กินแล้วก็ไม่ต้องพยายามแยกอาหารของเขา
อืม
เราก็ทำอาหารแบบ รวมๆกัน
กินด้วยกัน
โอเค
อ่าแล้วพอเรากินโอ้โหทุกวันนี้ลูกนี่ชะอมชะอมเด็กผู้ชายนะกินหมดเลยค่ะ
อืม ถามกลับแม่ปัดเลยครับแล้วแม่ปัดกินผักไหมครับ
กินกินทุกอย่างกินน้ำพริก
อ่าแม่ปัดกินผัก กินเต็มที่นะ
ใช
อ่่าถ้ากันเอาทริคของครูนาไปใช้ได้เลยนะฮะ
ได้
กินให้มีความสุขเลยค่ะกินแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่า
<laughs>
มีความ
เออกินอันนี้แล้วแบบมันดีมันดีเนาะอะไรเงี้ยคุยกับพ่อว่าเออกินแบบนี้แล้วดีเนาะ
อืม
อืมอืม
แล้วลูกเขาฟังไปเรื่อยๆวันหนึ่งเขาอาจจะเริ่มเริ่มที่จะรับเข้าไปใช่ค่ะ
ลอง อืมอืม
ต้องหยุดให้ได้เลยอ่ะทุกๆบ้านเลยนะคะหยุดพูดว่า
<laughs> กินผักสิมันมีประโยชน์
กินลูกมันมีประโยชน์ลูกกินเข้าไปกินเข้าไปพอถึงจุดหนึ่งเขาไม่กินแล้ว
<laughs> เออ
ยากเลยนะ
โอ
อืม
คะเพราะว่ามัน้เป็นความฝังใจในระดับจิตใต้สำนึก
อืม
โอเค
อืมอืม
สำคัญมากๆเลยค่ะ
อืมอืม
ในเข้าใจแล้วค่ะเพราะทุกทีก็จะแบบว่า
<chuckles>
กินสิอันเนี้ยมีประโยชน์นะไม่กินเดี๋ยวท้องผูกคือก็จะบ่นไปเรื่อย
หุย เหมือนครูนานั่งอยู่บนโต๊ะอาหารที่บ้านเขาเลยนะ
เนี่ยแล้วแล้วกินกินนะก็บอกโอ้โหวันนี้แม่ถ่ายดีมากเลยเมื่อวานกินอันนี้ไปอันนี้ไปแต่แบบเป็นการพูดคุยกับคุณ
<laughs> เออ เออ
อืม
พ่อนะไม่ต้องแบบพยายามสอนเขา
อืม อืม
อือหือ
เหมือนทำให้การกินผักเป็นชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ไม่บังคับ
อืมอืม
อือหือ
สักพักลูกจะเปลี่ยนค่ะ
โอเค
อืมนะฮะ
แต่ถ้าโตกว่านี้จะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะถ้ายังพูดอยู่
ได้ค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะ
ต้องลองหยุดพูดก่อนเลยนะฮะว่าผักดีลูกกินเข้าไปเถอะลองกินสิ
ค่ะ
<laughs> นะฮะคุณแม่เป็นยังไงครับ
คงจะต้องปรับที่เราด้วยอันดับแรก
อืม ใช่ครับผม
หลายๆอย่าง
ใช่ครับ
คือให้คุณแม่เนี่ยปรับตัวเองโดยการบริหารความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเอง
ครับ
แล้วมันจะค่อยๆไปถึงลูกค่ะ
อือฮึ
เอาละครับวันนี้หมดเวลาครับนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับแม่ปัดมากๆที่มาคุยกันขอบคุณครับ
ได้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และขาดไม่ได้เลยขอบคุณครูนาครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิ่งต่างๆที่ครูนาแนะนำอะเอาไปปรับใช้กับ อ่าเรื่องของปรับใช้เรื่องของอารมณ์ตัวเองเรื่องของการบริหารเวลากับลูกให้มากขึ้นแล้วก็ เรื่องของการพูดอาจจะแบบพูดเตือนลูกน้อยลงแล้วก็คือทำให้เขาเห็นอย่างเช่นเรื่องของการกินผักอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็คือทุกอย่างทุกประเด็นคือคุณนาก็คือให้ความชัดเจนกับกับแม่มากเลยค่ะ